เชื้อราเยอะ เหลือง
มันไม่มาก จริงอ่ะไม่ได้โถมันก็เป็นหมดเลย
เป็นเชื้อราที่มันลง
สวัสดีค่ะ
เชื้อราก็หมา
วันนี้
ที่เขาเลี้ยง
นะคะแอดมิน แม่มดนอยลุยสวนนะคะ
มันยังไง
อยู่ที่แปลงพี่อเนกบุญมานะคะ เขต
แต่ทุเรียนมัน
เป็นราก็
เนินหย่อง
มันตัด
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ
ไม่ได้นะสารสารทุกปีไม่ได้ต้องเว้น
มัน โอ้และช่วงถึงตาสาวต้องทำปีแล้วมันสวยมากไม่ทุเรียนเนี่ย
ไปเอาจัดไปหน่อย
โอ้และตัดนกจริงๆอะทุเรียนมันตัดปิงเท่าไหร่เนี่ย
ไปเอาจัดไปหน่อย
ทุเรียนเขาไม่ได้มากเขาเลยอะปิงสามล้าน
ดอกมาพอแล้วเนาะ
เออมันไม่
เอามันหมากไปมันมัน
บางต้นพอละ
มันน้อย
โอ้แต่มันสวยแต่ละลูกโดกมันสวย
อันนี้อันนี้ดอกธรรมชาติเลยนะ อันนี้ธรรมชาติเพราะว่าเราสะสมอาหารพอ
แต่มันก็มีมันก็เหมือนแทบถูกต้นแล้วนะแต่ว่า
ใช่แทบทุกต้น
มากมั่งน้อยมั่ง
มากมั่งน้อยมั่ง ก็มันไม่ได้นี่เนาะ มันไม่ได้ฉีดสาร
ได้ ได้ฉีดสาร
เออ
ใช่
ธรรมชาติ
ไม่ชอบดิ
ทุเรียนทุเรียนธรรมชาติ เฮ้ย แต่ทุเรียนธรรมชาติมาก่อนอะแสดงว่าเราสะสมอาหารได้ดีเลยนะ
ดีนะ
ไม่
อืม
ต้นก็แห้งมันเนี่ยเนี่ย
ชอบเลยทุเรียนทำตาลอ่ะก่อนพี่สาวคนหินตายอยู่ว่าแม่เจ๊ไก่อ่ะนะ
เนี่ย
ทำตรงอ่ะทำทุกปี
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ทำกัน
แต่ว่าบางคนเขาก็ชอบ
โอ้
แต่ว่าเรา
เบื่อไม่อยากรักษา
ไม่ฉีดมันก็ดี
คือสารน่ะทำได้แต่ต้องเว้นปีบัง
เราก็ต้องดูแลอะ
เว้นล็อกเว้นล็อกเว้นต้น
เอามันแค่มีแค่
ต้นนี้ก็เกือบพอต้นแล้วเนาะ
เนี่ย
เพราะว่ามันเป็นทุเรียนธรรมชาติอะค่ะยาย มันก็จะ
รถยาไปแล้วที่นั่นเนี่ย
มีอันน่าจะมีสองรุ่น
สอง
นี่นี่นี่รุ่นสองมาแล้วนี่ รุ่นสอง
เรียกว่าให้รถยาให้แม่ทีนี้
นี่รถเนี่ย
โอ้
รุ่นสองจะเป็นไข่ปลาตาปูแล้วยาย
ย ใช่หลายวันก็จะได้เนี่ย
<laughs>
มันไม่ชอบมาทายาไม่ต้องทำข้างบนด้วยไง
อ๋อ
อันนี้ต้นนี้มีสองรุ่นเนาะ ค่ะ เรามาดูสภาพสวนโดยรวมนะคะ
ก็เขาเจาะถนนกันแล้วเขาเจาะถนนแหละมันต้องมองคนที่เขาทำงานแหละ
สวนนี้ ร้อยยี่สิบหกต้นนะคะอายุหกปีนะคะ
รถมันจอดอยู่ริมที่นู่นนะทั้งหมดเป็นสิบคันเลยนะ
ให้ ผลผลิตปีนี้เป็นปีที่สามนะคะ
แล้วมันอยู่ที่นู่นคันนู่นที่มองนั่นเห็นก็
แปลงนี้ไม่ได้ฉีดสารแพคโค
เห็นตู้มา
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ออกเอง นะคะ
แล้วไอ้เหี้ยป่ะ
ออกเองตามธรรมชาติ เราสะสมอาหารดี
ตอนนั้นก็เห็นอ่ะก็ไม่รู้ทาง
นะคะ ทำให้
ตายคนทำงานเนี่ย
ดอก มาดีนะคะ
แต่เนี้ยมันเลี้ยงขาหักครับ จะขาหักจริงๆ
ตอนนี้ค่ะ ดอกอยู่ในระยะ ที่เรียกว่ากระดุมเล็กนะคะ หรือเลยเหยียดจีนหนูมาแล้วนะคะ
แต่ คนนั้นเนี่ยงั้นตรงแม่ซื้อ
น่าจะมีสอง สองรุ่นนะคะ
ซื้อต้นทุเรียนสัก
สวัสดีค่ะนะคะ แม่มดนอยลุยสวนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แปลงพี่อเนกนะคะ เรามาสรุปกันนะคะสำหรับแปลงพี่อเนกเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นทุเรียนหกปี ให้ผลผลิตเป็นปีที่สามนะคะ แต่ว่าณวันนี้ก็คือไม่ได้ฉีดสาร แต่ว่ามี บางต้นก็คือมาพอแล้ว แต่ต้นที่ไม่พอก็คือเราจะให้เป็นสองรุ่นนะคะ ค่ะ การให้น้ำก็ยังอยู่ในทรงพุ่มอยู่นะคะ เพื่อรอน้องรุ่นสองนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับเพจ ทุเรียนสาวระยองนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจเย็น
ชาวสวนจะมีไม้สอยนะคะ เอาไว้แบบบางทีถ้าเราเจอกิ่ง
ช่วงนั้นมันไม่ได้เลยนะมันทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้มันทำได้ก็แล้วมันก็ทำเขาก็หัวเลยบางคน
นี่ ชาวสวนเขาก็จะสอยกิ่งแขนงบางกิ่งที่โตขึ้นมา แต่อันนี้ยังไม่ได้แต่งดอกแต่งไม่ได้เพราะว่า
ยังมันตั้งแต่งเราได้
เพราะว่าเราแต่งตอนนี้มันก็ออกมาอีก
ออกอีก
มันออกอีกเพราะเราบังคับให้เขาไม่ให้ออกใช่ไหมเราใช้กิ่งที่ว่าแขนง
ใช่
เออ
มัน
บางบาง
คนวิธีคนโบราณนี่เขาเรียกแขนงเอา
จริงอ่ะมันตอนเนี้ยปลดไม่ได้ปลดกันไม่กี่วันก็พอแล้ว
ปลดไม่กี่วันมันจะโผล่ไงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
โผล่มันไม่ได้มันไม่เสมอ
โพปลายกิ่งมันไม่เสมอด้วยใช่
รุ่นเดียวกันเนาะเพราะว่าเขาอยากให้กิ่งนี้ก็ถ้ารุ่นสองก็คือรุ่นสอง
อืม
ถ้ารุ่นหนึ่งก็คือรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะอยู่
หนึ่ง หนึ่งต้นมัน มันได้สองถึงสามรุ่น แต่ว่าหนึ่งกิ่งมันต้องรุ่นเดียวอ่ะ
อ่า ใช่ เพราะว่า คนวิธีคนโบราณเนาะที่เขาว่า
ถ้ากิ่งหนึ่งมันมีสองรุ่นนะมันจะถีบกัน
ใช่
เขาเรียกมันถีบกันพี่พี่มันถีบน้องน้องมันถีบ
บางทีเขา เขาเอาแขนง
เหมือนเหมือนไอ้ตัวนี้มันก็พอแหละ
พี่
เอาแขนงไว้
เนี่ยอย่างต้นเนี้ย มันมองอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่พอนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งกิ่งอ่ะ
แต่ว่า
เราไว้กี่ลูกอ่ะ
เนี่ยที่ดูเอง
ต้องไม่
อ่ะ
หนึ่ง
กี่ไทย
สี่ สี่ลูกอ่ะ
สองสามสี่
แล้วดอกอ่ะมีตั้งกี่ดอกแล้วนั่นน่ะ
ใช่ดอกกี่ดอกเนี่ย
ใช่ มันพอแล้ว
รุ่นเนี้ยนะ
ใช่มันพอ
ลองคิดที่ดอกที่มันออกมาแล้วเอาแค่สามส่วนก็ทิ้งไปสอง
ใช่
แต่เดี๋ยวมันตัดเลย
ก็ถึงบอกว่าเวลาที่เราดูจากว่าเราพอไม่พอเขาจะดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นน่ะเนาะ พอก็คือพอ ไม่งั้นน่ะมันเสียกำลังต้นน่ะ บางบางแปลงอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยมันออกธรรมชาติเห็นปะ ไม่มีแบบ กุดๆ ไม่มีแบบ อะไรนะที่มันอั้นไว้จ้อๆน่ะ
จ้อ
เออ อันนี้มันจะยาวเลยเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้ทำสาร
ที่โดนสารโดนอะไร เออทำสาร
ใช่ค่ะ
บางคนก็ต้องให้มันมาเต็มแผงหมดแต่เปล่าเอาทิ้ง
โอ้ย
<laughs> เต็มแผงก็เอาทิ้งครึ่งแผง
เอาทิ้ง
ทำมากโคตรมาก
กำลังมันไปโดยที่ว่าเราตัดมัน
ใช่
น้ำที่ว่าเอามากินเราตัดทิ้งแล้วหมด เหลือแค่สี่ห้าลูก
มากไว้
มันมาก็ไว้มันไม่ไหว
ใช่
มันก็ดีนะคนวิธีโบราณแต่ว่าแล้วต้องทำใจนะว่าเราเนาะ
แล้วพอปลดนั่นก็เสียดาย
มันสูงอ่ะ
ใช่เสียดาย
เสียดาย เสียดายเสียดายว่าจะ ตอนเด็กผมโดนนี่ตัดแขนง